อุ๊ย เอาทุกคนเดี๋ยวผมจะพามา ล้างถังจารบี นี่เห็นไหม บางคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าเขาล้างกันยังไงนะ เดี๋ยวจะพามาล้างคลิปนี้แหละ ขั้นตอนแรก เดี๋ยว หาถุง ถุงกวาดนี่ออกก่อน ถุงยังไง กวาดออก นะโกยออก โกยออกกันนะทุกคน เดี๋ยว โกยออกก่อน ล้างแบบถังเอาไปใช้นะทุกคน ล้างถังเอาไปใช้ โกยออกก่อน ขั้นตอนแรก ไป นี่ ดินเลย เห็นดินไหม นี่แหละดิน เอาดินเข้าไปเลย เปลี่ยนบไดใส่แฟบแป๊บนึง เฮ้ย
<laughs>
อยากเล่นเหรอ
ช่วย มาช่วยโกยดิน
เอา
<laughs> ตัวเล็ก
เห็นไหม
เอาดินใส่เพื่อ
ดินใส่ปุ๊บมือโกยออกเลยลงมาดูมาดู ลงมาดูลงมาดู ผมผมบอกเลยว่า วิธีนี้สะอาด ไง เห็นนะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูสะอาดเลยแหละ จากถังที่แบบ
ยา
จากถังที่แบบเลอะจระบีนะ
ตัวเล็ก
เนี่ยแล้วมันก็จะไม่เปื้อนมือด้วย นะ เริ่มละเริ่มละ
สุดยอด
ไม่ต้องใช้นงใช้น้ำเลยนะทุกคน เอาดินโกยเข้าไปเลย บางคนก็ใช้น้ำมันใช้น้ำมันผมว่ามันเปลืองนะ ใช้น้ำมันล้างอะไรเงี้ยเนี่ย ใช้ดินโกยออกมาเลย นะ ถ้าใครแบบถังจระบีอยู่บ้านแบบ อยากใช้ อยากใช้ถังนะทุกคนเนี่ย เอามือโกยเลย ถ้าใครมีถุงมือก็ดีหน่อย พอดีผมไม่มีถุงมือนะ แบบมันอาจจะมีหลายวิธีที่ ใช้นะครับ วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ สองอะไร
ประหยัด
แบบไม่ต้องใช้เงินเยอะ ไม่ต้องใช้แฟบใช้อะไรหรอก เดี๋ยวค่อยดูว่าสะอาดแน่นอน สะอาดแน่นอน ใช้ดินนี่แหละ เห็นไหม เห็นไหมเริ่มละเริ่มละ นี่ก็จะร้อนหน่อย โกยไปเลย แล้วเราก็จะมีถังใช้นะครับ ถังใส่น้ำ เอาไปใช้กัน ไปดูนะ สะอาดแน่นอนครับ รับประกันได้ แต่ต้องใช้เวลานิดนึง เห็นไหมเริ่มละ ดูเห็นไหม เริ่มแล้วนะทุกคน เอาโกยเข้าไปอีก ควนนี่นี่ ขวาน ขวาน อ่า เห็นไหม คลิปนี้ก็จะเปื้อนหน่อย แต่บ่เป็นหยัง ขูดอีก หรือใครมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็ บอกได้ครับแต่ผมใช้วิธีนี้แหละ วิธีล้างมันมีหลายวิธีครับ เห็นไหม เหงื่อออกแล้ว ยางออกแล้วผม เห็นไหม แล้วก็จะสะอาดเลย เงียเตะ ห้อนเนาะ ก็ เห็นไหม ดูอะ มันก็มีคราบนิดหน่อย แต่มันก็สะอาดนะครับทุกคน ดูถังนี่ มาดูฝา นี่นี่ นี่ถังได้แล้วเดี๋ยวฝา เห็นไหม สะอาดไหมเออ นี่ฝาก็ทำเหมือนกันเลยครับ ฝาอ่ะ เดี๋ยวจระบีนี่ออกก่อนดู เห็นไหมจระบีเนี่ยโกยออก อย่างเงี้ยเลย ไอ้พวกเนี่ยมัน ล้างออก ไม่ต้องล้างครับไม่ต้องล้าง ดินเลยนี่เห็นไหม ดิน ใส่ โกย นี่มือโกยเลยครับโกยออกเลย ใส่คำว่าโกยภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ พูดสิ
ก็โกยนั่นแหละ
อ๋อ ก็โกยนั่นเลยเนาะเออมือโกย ทำไมวะ
จะออกไทยแค่ไหน
มือโกยเลยครับ เนี่ย ก็ไม่ยากนะครับสำหรับคนที่ อยู่บ้านแบบถังติดจระบีแล้วไม่รู้จะล้างยังไงนะ แต่คนส่วนใหญ่เขาก็น่าจะรู้แหละว่าล้างยังไงนะ แต่คนที่ยังไม่รู้นะก็มีครับเดี๋ยวผมจะมาสอน นี่แหละ พัดไปเลย ไม่ได้หรอกนี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อย พร้อมใช้งานนะ ถังลูกนี้ ไป พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยว ล้างนิดนิดหน่อยหน่อยก็จะเสร็จแล้ว